เอาละครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าตัวเกมอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ costume เนาะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับรวมถึงร้านค้าสมรภูมิด้วยว่ามีอะไรเข้ามาขายเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตของตัวเกมนะครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไรเข้ามาบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็น costume นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกร้านค้าสมรภูมินะครับว่ามีอะไรเข้ามาขายแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับรวมแล้วกว่า7เรื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับงั้นเรื่องแรกก่อนเลยนะครับเรื่องของระบบ costume นะครับนี่นะครับตอนนี้มี costume เข้ามาขายแล้วนะฮะนะครับก็เข้ามาขายในนี้นะครับใน shop แล้วก็ร้านค้านะครับสามารถเลือกซื้อกันได้นะครับแต่ละอันชุดแต่ละชุดเนี่ยจะมี stat บวกให้ด้วยเวลาสวมใส่เนาะนะครับก็มี2ชุดนะที่เอามาขายตอนนี้นะครับตกราคาอยู่ที่นะครับ 2,000 บาทนะครับถ้าเติมเองนะครับแต่ถ้าเติม ACK จะเหลืออยู่ที่ 1,575 บาทราคาณตอนนี้นะครับสามารถทักไปสอบถามได้อาจจะมีขึ้นลงนิดนิดหน่อยนะครับก็ถูกกว่าเกือบ500 บาทเลยนะครับถามว่าเราซื้อแล้วเราได้อะไรนะครับเราจะได้เพชร 1,000 ครับได้ชุด costume ครับแล้วก็ใบย้อมสีชุดนะครับก็คือชุดพวกนี้ที่เราซื้อเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาย้อมเอามาแต่งสีได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปซื้อพาไปดูนะครับผมซื้อมาแล้วนะครับก็ test ให้ดูนะครับก็พอซื้อปุ๊บนะฮะเราจะได้ใบแต่งชุดนะครับเราต้องกดมาที่ตรงนี้ครับฟังก์ชันชุดนะฮะตรงนี้เลยเนี่ยชุดนะครับมันถึงจะปลดล็อกเนาะพอเราซื้อปุ๊บซื้อชุดปุ๊บมาตัวนี้มันปลดล็อกครับแล้วก็มาเลือกสีตรงนี้ได้นะฮะนี่มันจะมีสามารถ เปลี่ยนสีได้4ส่วนนะครับเนี่ยแบบนี้เลยเราก็คลิกดูเนาะว่า ช่องนี้สีส่วนไหนส่วนไหนอะไรเงี้ยเราก็สามารถแต่งสีได้นะครับเนี่ยแต่งได้หมดเลยนะครับเนี่ย นะฮะ นี่แต่งได้หมดเลยแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะ ซึบ ประมาณนี้เลยอ่ะเหมือนเดิมเลย <laughs> นะครับก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กดย้อมสีครับนี่แต่ต้องมีใบก่อนนะอย่างผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับสมมติถ้าผมเปลี่ยนแล้วแล้วผมเบื่อแล้วนะครับอยากเปลี่ยนสีนะครับก็สามารถไปซื้อได้ใน shop เหมือนกันนะครับซื้อแยกเนาะไม่ต้องไปซื้อชุดใหม่นะครับเนี่ยซื้อแยก200เพชรนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับอันนี้คือระบบ costume นะฮะก็บวก stat นะครับก็ลองเลือกซื้อดูนะครับ ก็ ประมาณ 2,000 ถ้าเติม ACK 1,500 นะครับก็ลองดูนะครับผมอ่ะต่อมานะครับเรื่องที่ 2 เรื่องของนะฮะร้านค้าสมรภูมินะครับตอนนี้ร้านค้าสมรภูมิมีของเข้ามาขายใหม่แล้วนะครับหลังจากอัปเดตนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะซึ่งวันนี้ที่ผมลงคลิปเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ยังไม่ได้รีแต้มนะครับก็ใครที่สะสมแต้มมาไว้แล้วยังไม่ได้แลกก็เอามาแลกก่อนได้นะครับนี่เลยนะบอกเลยว่าดีมากเด็ดมากรอบนี้เนาะก็เขามีตัวตาผู้พิชิตเข้ามาขายครับซึ่งอันนี้เป็นตาที่เอาไว้ยัดสมุดเนาะนะครับชิ้นละ 90,000 นะครับ ซื้อได้สูงสุด 8 ชิ้น แล้วก็เอาไปยัดสมุดนะครับ ซื้อ 4 ชิ้นมายัดได้ป้องกัน 3 ซื้ออีก 4 ชิ้นมายัดได้ damage 2 เท่าอีก 3 แต้มนะครับก็สามารถมาจัดกันได้นะครับ buff นี้อยู่ 2 เดือนนะครับ56 วัน 57 วันนะฮะก็มาจัดกันได้ อันนี้ดีดีนะครับก็ใครมีแต้มเหลือจากซีซั่น ที่แล้วหรือซีซั่นณวันเนี้ยนะครับก็สามารถมากดกันได้นะครับแล้วก็ต่อมาที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นแร่พวกนี้เนาะแร่เขียวเพิ่งเพิ่มปะนะครับพวกเนี้ยวันละ10วันละ10 ชิ้นนะครับก็ เยอะอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ครับต้นน้ำม่วงนะครับมีต้นน้ำม่วงมาให้แลกด้วยใช้ 700,000 แต้มนะครับก็สามารถเลือกได้ แลกได้เนาะเอามาทำ skill ม่วงกันได้นะครับประมาณนี้นะก็ น่าจะเป็นสัปดาห์ แห่งการเก็บแต้มเนาะนะครับอันนี้คือร้านค้านะครับแล้วในสมรภูมินะครับตัวแต้มเนี่ย ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับคูณนะครับ 50% ก็คือเวลาฟาร์มมอนเนี่ยพวกเนี้ยได้จากการฟาร์มมอนเนี่ย จะได้จำนวนมากขึ้น 50% เลย นะครับ ไม่ว่าจะถ้ำ สมรภูมิเนาะแล้วก็ถ้ำ2ที่นะครับจะคูณแต้มให้นะครับส่วนค่าคนไม่ได้คูณเพิ่มนะครับได้จากการฟาร์มเท่านั้นนะครับเนี่ยได้200กว่าเลย นะก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวครับแต่ว่ามันก็มี limit ต่อวันเนาะเหมือนเดิมครับ 150,000 limit วันละ 150,000 แนะนำว่าเก็บให้ครบ 150,000 ทุกวันจะดีมากๆนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของ สมรภูมิเนาะนะครับ ถึงวันที่28นะกิจกรรมคูณอยู่ถึงวันที่28นะครับอันนี้เรื่องที่2ต่อมานะครับเรื่องของ พลังเวทใหม่เนาะช่องพลังเวทใหม่นะครับจะเป็นในส่วนของเลเวล53และ54นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ2ช่องนี้ก็ใช้ตัวลูกแก้วนะคิดตันรูนพลังขั้น3นะครับหรือสีม่วงเนี่ยแหละนะครับก็มา craft แล้วก็มาสุ่มกันได้นะครับออฟก็แจ่มเหมือนกันอย่างนี้ก็มีป้องกัน3มีต้านทาน สถานะผิดปกติพวก stun อะไรทุกอย่างเลยอันนี้อันบนน่ะคือ overall เนาะของ over ข้างล่างหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้ป้องกัน3อันนี้ลด damage 12แล้วก็โบนัสต้านทานค่าสูงสุดเนาะหรือว่าป้องกันลดโอกาสการโดน max damage นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับป้องกัน PVP แม่นยำ PVP แล้วก็ตัวแต้มศรัทธาเนาะนะครับพวกพลังอะไรพวกนี้แล้วก็โอกาสได้รับได้ค่าสูงสุด damage สูงสุดนะครับก็คือโจมตีเนี่ยมีโอกาสติด max มากขึ้น 3% เลยนะครับก็ไปจัดกันได้นะครับก็พอนี้มาปุ๊บนะฮะตัวเกมก็รู้ใจนะครับ <laughs> เอาแพ็คเข้ามาขาย ต่อมาผมก็จะพูดถึงเรื่องของแพ็กเกจแพ็ค shop เลยนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับที่น่าสนใจที่สุดนะสำหรับผมตอนนี้เลยนะครับคือแพ็คตัวนี้ครับอันนี้นะฮะราคา 1,000 บาทนะครับได้อะไรบ้างได้ตัวกล่องตัวนี้ครับแลกหินพลังเวทนะครับ ก็ได้ทั้งหมด20กล่องเนาะ 1,000 บาทได้20กล่องนะครับแล้วก็ถ้าแลกเลยก็แลกหินม่วงเนี้ยได้ทั้งหมด20ชิ้นนะครับแต่มีวิธีประหยัดกว่านั้นครับสำหรับพี่ๆที่สนใจอยากจะเติมเพื่อดันพลังเวทนะครับผมแนะนำนะครับให้แลกเป็นสีฟ้าครับแล้วก็เอาไปสร้างนะครับ เอาไปสร้างนะครับเป็นสีม่วงเนาะก็คือเนี่ย ใช้5อันได้สีม่วง1อันแต่ว่าต้องใช้โมริออน2เม็ดเนาะก็ประมาณ80เพชรนะครับก็ถือว่ายังคุ้มกว่าอยู่ดีนะครับก็แปลว่ากล่องเนี้ยถ้าเรามา craft เองเนี่ยนะครับซื้อมา craft เองเราจะได้กล่องเราจะได้เม็ดม่วงทั้งหมด40เม็ดเลยนะครับผมคิดว่าซื้อโมริออนมายิ่งเป็นจากตลาดนอกจะเหลือประมาณ โมริออนเม็ดละ20เพชรเองนะครับก็ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ เนี่ย 5เม็ดไม่ใช่2เม็ดนะครับก็ประมาณ40เพชรก็จัดเข้าไปนะครับก็คุ้มอันนี้ซื้อได้ทั้งหมด4แพ็คเนาะต่อสัปดาห์คิดว่าน่าจะมาขายแค่สัปดาห์นี้นะครับก็ลองซื้อกันได้เนาะส่วนพวกนี้คุ้มไหมก็ผมมองว่าถ้าจะเอาพลังเวทอันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้มันได้ประดับอีกาด้วยนะครับ55ชิ้นนะครับก็จัดกันได้นะครับแล้วก็อันนี้คุ้มไหมผมมองว่าถ้าใครพี่ๆคนไหนมีเพชรเหลือเยอะๆนะครับเนี่ยตัวแพ็คเนี่ย500นี่ก็คุ้มนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือได้เม็ดม่วงถ้าเอาไปคราฟก็ได้เม็ดม่วง2อันนะได้ยาขวด EP อีกนะครับประมาณนี้เลย นะฮะแล้วก็อันนี้ก็คุ้มครับนี่800เพชรได้3เม็ดม่วง30อันเลยนะครับแต่นี้ก็ตรงตัวเนาะตรงตัวนะครับได้30อันเหมือนกันถ้าเอาไปคราฟไม่คุ้มต้องมาแลกเลยนะครับเป็นสีม่วงนะครับ มีแพ็คอะไรน่าสนใจอีกอื่นๆก็นะเป็นพวกเนี่ยสุ่มกาชาได้เจิดจ้านะครับพวกนี้ก็แจ๋วเหมือนกันสำหรับพี่ๆที่จะเติมเอากาชานะครับอันนี้ก็คุ้มครับ2อันเลยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้มีกิจกรรมพิเศษก็คือมีตัวนี้ครับชิ้นส่วนแสงวีรบุรุษนะครับก็สามารถเอาไปแลกได้อันนี้จะเป็นช่วงกิจกรรมนะครับก็ที่น่าสนใจก็คือเนี่ยครับมีสมุดโบราณสำหรับ ผู้รู้ระดับสูงก็คือเป็นสมุดที่เอาไปเพิ่มเลเวลตัวความชำนาญอาวุธครับตัวนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าใช้แล้วปุ๊บมันจะได้เยอะแค่ไหนเนาะเพราะมันต้องลอง craft ลองเติมดูนะครับประมาณนี้แล้วก็นี่เอามาแลกตรงนี้ได้นะครับใช้แค่1เนี่ยเมื่อกี้เราเติมแพ็ค 1,000 ใช่ไหมจะได้เศษอันนี้อันหนึ่งครับก็มาแลกได้อีก3เม็ดนะครับก็ใช้ได้เลยนะคุ้มค่าคุ้มค่านะครับ ช่วงนี้เป็นกิจกรรมตัวนี้ครับแล้วก็มาแลกอะไรกำยานก็ได้ครับอันนี้ใช้กี่อันไปดูกันใช้4อันก็ตึงๆอยู่นะ ใช้เยอะนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับครับได้หลายอย่างอยู่นะลองเลือกดูได้เลยครับพี่ๆนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาที่น่าสนใจนะครับจะอยู่ในส่วนของแพ็กเกจนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะ2แพ็คนี้เนาะที่เป็นเคยเป็นแพ็คที่คุ้มค่าและเป็นยังเป็นแพ็คที่คุ้มค่าอยู่ เพราะแพ็คนี้ได้เพชรเยอะเนาะได้ 2,400 เพชรเลยนะครับแต่มีการปรับเปลี่ยนนิดนึง step ที่2ครับได้ กาชาเจิดจ้าด้วย1แพ็คนะครับแล้วก็ step ที่4ได้กาชาเจิดจ้าด้วยอีก1แพ็คนะครับก็พี่ๆคนไหนหาเพชรนะครับแล้วจะเติมเพชรอยู่แล้วก็2แพ็คนี้นะครับน่าสนใจนะครับส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมประดับอีกานะครับไม่แน่ใจว่าเพิ่มจำนวนขึ้นมาหรือเปล่านะครับ มีการปรับเปลี่ยนอันนี้คือแพ็คในเว็บส่วนหน้าเว็บไม่ได้มีอะไรอัปเดตเนาะนะครับก็ถ้าใครจะเติมก็สนใจสามารถเติมกับทาง ACK Game Topup Center ได้นะครับก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดีของช่องอันนี้คือเรื่องที่3เนาะพลังเวทนะครับก็รวมแพ็คไปด้วยนะต่อมาเรื่องที่4เรื่องของระบบนะมีการอัปเดตระบบเข้ามาเพิ่มนะครับนั่นก็คือการจัดตารางเนาะนะครับระบบนี้นะครับมีไว้ทำอะไรมีเอาไว้เหมือน auto bot ก็คือสมมติ เอาไว้ลง dungeon นะครับก็คือ สมมติวันหนึ่งผมต้องลงรุ่งเรือง1ชั่วโมงนะครับซากซันโคน่า1ชั่วโมงก็คือเราสามารถตั้ง auto ไว้ได้เลยผมจะลงซากรุ่งเรือง1ชั่วโมงแล้วก็ลงซากซันโคน่า1ชั่วโมงเวล55นะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับเอาลงเสร็จปุ๊บเราก็สามารถตั้งได้เลยให้ไปไหนต่อนะครับไปลงวิหารต่อไหมนะครับ สักเท่าไหร่ สัก2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไปลงตีมอนใน field ทั่วไปได้นะครับสามารถกำหนดไปตีมอนใน field ทั่วไปได้สมมติว่า ผมจะนอนนะครับผมก็สามารถตั้งไว้นะครับตั้งไปนอนนะครับตีมอน55นอนนะครับ6ชั่วโมงเราสามารถ กำหนดเวลาทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วได้ไม่เกิน10ชั่วโมงนะครับสมมติผมนอนปุ๊บนะครับทีนี้เราก็ปล่อยยาวเลยนะครับแล้วข้อจุดดีของข้อระบบนี้อีกอย่างก็คือนะครับเราสามารถตั้งค่านะครับคืนชีพได้สมมุติว่าถ้าเราไปฟาร์มที่ไหนแล้วเราตายนะครับโดนคนอื่นฆ่าหรือมอนฆ่าเราสามารถคืนชีพได้อัตโนมัตินะครับมอนตีแรงจัดเลยนะฮะนะครับเนี่ยคืนชีพได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็จะเสียตังค์ แบบฟรีก่อนแล้วก็เสียตังค์นะครับ ได้สูงสุดกี่ครั้งก็ว่าไปนะครับ100 ครั้งก็ว่าไปนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ช่วยมามากๆเลยก็คือระบบซื้อยาอัตโนมัตินะครับก็คืออันเนี้ยเขาจะซื้อยาให้เรา สมมุติถ้าเราตายปุ๊บนะฮะ ไม่ใช่อันนี้เราจะซื้อยาต่อเมื่อยาเราหมดเขาจะ warp ที่เมืองแล้วก็ซื้อแล้วก็ไป warp ตีมอนต่อนะครับเราก็ตั้งไปนะครับแล้วเราก็เปิดใช้งานนะครับประมาณนั้นส่วนอื่นๆนะครับก็เหมือนปกตินะครับเปิดโหมดมารยาทไม่ตีมอนกับคนอื่นเนาะแล้วก็อันนี้ระยะนะครับของมอนที่เราตีนะครับประมาณนี้เลยนะฮะระบบ การตั้งค่านะฮะต้องเรียกว่าอะไรระบบจัดการเหรอ <laughs> จัดตารางนะประมาณนี้เนาะต่อมานะครับในเรื่องของเพิ่มระบบกิลศัตรูนะครับก็ตอนนี้มีการ ระบบโยนวอลเข้ามาแล้วนะครับก็อันนี้ เป็นระบบที่ใช้สำหรับกิลในเซิร์ฟตัวเองเนาะสมมติเรารบกับกิลนี้อยู่เนาะเราสามารถตั้งกิลนี้ให้เป็นกิลศัตรูแล้วพอเป็นกิลศัตรูปุ๊บเราสามารถตีเขาได้นะครับโดยที่ไม่ติดโทษหัวม่วงหัวแดงเนาะเฉพาะในพื้นที่สมรภูมิแล้วก็ถ้ำน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ รวมถึงอนาคตถ้าจะมีเกี่ยวกับ map dungeon โลกอะไรเงี้ยก็ด้วยนะครับทีนี้เราก็จะตีได้นะครับแบบไม่โดนโทษอะไรนะครับประมาณนี้เลยนะฮะและตอนนี้ผมก็โดนตีแล้ว กำลังตัดคลิปอยู่ โหแรงว่ะพระอะไรเนี่ยโคตรแรงเลย อ๋อนักเวทไม่ใช่พระ นักเวทโอ้เราก็นึกว่าพระนะฮะใส่ชุดมาเหลืองเลยนะ <laughs> อ่ะ ต้องตัดออกไปเนี่ย <laughs> นะโอเค ต่อมาครับเรื่องที่6นะครับก็เป็นเมื่อกี้โดนฆ่าไปแล้วนะครับ <laughs> เรื่องที่6ก็เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมนะก็ทั่วไปเลยนะครับเนี่ยสำเร็จ quest เนาะนะครับตีโบอีกานะครับยิ่งตีเยอะก็ได้ของแจกนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับประดิษฐ์อุปกรณ์ก็ตัวหินตัวนี้นะครับไว้สุ่ม op เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับสุ่ม op อุปกรณ์นะครับพวกนี้เลยนะครับแล้วก็ อะไรอีก นะครับเสริมพลังอุปกรณ์ก็คือการตีบวกนะครับตีบวกอุปกรณ์นะครับแล้วก็ต่อมาเกี่ยวกับกิลนะครับก็ได้ของรางวัลพวกนี้เนาะถุงแต้มกิลเนาะนะครับก็คำสั่งกิลก็ทำ quest กิลนะครับเช็คชื่อก็เช็คชื่อรายวันนะครับส่วนลงทะเบียนวัตถุกู้คืนก็คือเวลาเราทำ quest กิลแล้วเราได้ของมาส่งบันทึกหมาป่าอันนั้นเนาะตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับก็กดส่งได้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือกิจกรรมนะฮะมีอะไรอีกไหมมีตัวเช็คอินอันนี้ต้องซื้ออ่ะ อันนี้ต้องซื้อเอานะครับก็มาซื้อได้ นะคุ้มไหมอ่ะ นะรู้สึกว่าจะหลายร้อยอยู่นะครับอันนี้เช็คอินรายวันนะครับอันนี้เช็คอิน7วันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเช็คอินแหละนะครับ ประมาณนี้อันนี้กิจกรรมเก่านะอย่าลืมทำกันผมเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็นี่นะใบเมื่อกี้ที่ขายอยู่นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็มี part ใหม่มาด้วย part ใหม่ ใบเมื่อกี้คือเขาขายแค่7วันนะถ้าใครจะจัดก็ต้องรีบจัดก่อนภายในอาทิตย์นี้นะครับเพราะว่าถ้าพ้นอาทิตย์นี้คือกิจกรรมยังอยู่แต่ว่าไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับอ่ะมี part ใหม่เข้ามาอันนี้ท้องอันเก่านะครับอันนี้ part ใหม่อันนี้ part สร้างเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับไปซื้อในร้านค้าเมื่อกี้ได้เลยนะครับก็ได้ของแบบคุ้มคุ้มเหมือนกันคุ้ม ก็ราคาเท่าไหร่นะครับ1,000นะครับได้กาชาด้วยได้ของสร้างด้วยนะฮะก็สามารถไปจัดกันได้นะครับแล้วก็อันนี้พาร์ติกาก็ 1,200 เพชร 1,200 เพชรนะครับก็รู้สึกว่าได้33อันถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้นะครับตัวพาร์ทนะฮะก็อัปเดตทั้งหมดนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้มาซื้อชุดคอร์สกันได้ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันแพงอันนี้เห็นเพื่อนๆพี่ๆถามมาเยอะนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วชุดเปลี่ยนสีได้ทำยังไงก็เลยจัดซะเลยแล้วมันได้ stat ป้องกันด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วสามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือมีอะไรข้อมูลอะไรจะแชร์เพิ่มเติมพิมพ์มาแนะนำกันได้นะครับวันนี้อาเล้งนะครับขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะฮะเฮ้ <laughs>